ไม่รอช้านะคะคุณผู้ชมคะกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการ Smart Money แล้วนะคะกับกิจกรรมพิเศษ Planning for Fan วางแผนชีวิตคิดโจทย์การเงินนะคะแน่นอนว่าทุกคนมีเป้าหมายในชีวิตมีความฝันนะคะแต่ว่าเราจะแปลงมาเป็นโจทย์ทางการเงินได้อย่างไรแล้วก็เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยเป็นเป้าหมายที่ดีหรือเปล่าจะไปถึงได้มากน้อยแค่ไหนไปเริ่มต้นดูมุมมองนี้กันกับทางด้านของนักวางแผนการเงินทั้งสามท่านเลยค่ะ
ในการวางแผนทางการเงินจริงๆเนี่ยนะครับคงต้องแยกก่อนหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยวางแผนการเงินกับวางแผนการลงทุนมันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
อืม
นะครับแล้วก็หลายๆครั้งในกับคำถามที่ส่งเข้ามาในรายการเนี่ยมันจะเน้นออกไปทางด้านอะไรครับเฮ้ยจะลงทุนอะไรดีนะครับจะลงทุนเท่าไหร่ดีนะครับอยากจะแชร์นี่หน่อยว่าในมุมของนักวางแผนการเงินจริงๆเนี่ยเราไม่ได้เน้นในการเขาเรียกว่าเน้นที่ผลตอบแทนเป็นหลัก
ค่ะ อืม
ไม่เออต้องบอกว่างี้ว่าไม่ได้บอกว่าไม่เน้นนะครับแต่ไม่ได้เอาตัวเรื่องผลตอบแทนมาเป็นตัวตั้ง นะครับสิ่งที่เรามองอย่างแรกก่อนก็คือเรื่องของวันนี้ เงินก้อนที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยมันจะถูกใช้ไปทำอะไร ก็คือพูดง่ายคือเป้าหมาย
อืม
ในการใช้นะครับในในที่นี้อาจจะเรียกว่าโจทย์ก็ได้นะครับโจทย์ในการ ชีวิตของเราเนี่ยว่าเราต้องการเงินก้อนนี้ไปทำอะไร
ค่ะ
นะครับเพราะโจทย์เนี่ยจะเป็นตัวบอกอะไรครับตัวบอกถึง เงินก้อนนี้สำคัญไหม เงินก้อนนี้จะใช้เมื่อไหร่
อืม
เพราะการที่จะบอกว่าเงินก้อนนี้สำคัญมันอาจจะหมายถึงว่าเงินก้อนนี้มันเอาไปลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงสูงมากได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะว่ามันมีความสำคัญถูกไหมครับแต่ว่าโอเคในความสำคัญในที่นี้เนี่ยแต่ถ้าบอกว่าอีกจากยี่สิบปีถึงจะใช้เงินก้อนนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะยอมรับความเสี่ยงที่สูงได้
ไม่ได้ สำคัญมาก อืม
งั้นตัวโจทย์เนี่ยก็เลยเป็นจุดสำคัญ
ค่ะ
ที่จะเป็นตัวบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยตัวกลยุทธ์หรือว่าวิธีการในการจัดการเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ผมพูดตรงนี้ไว้นี้ก่อนเผื่อพี่ๆเขาจะเสริมอะไรเพิ่ม
อืม ได้เลยค่ะ
ก็ขอบคุณนะ <laughs> ที่เหลือๆให้พูดบ้าง
<laughs>
<laughs> คืออย่างนี้ในฐานะที่ทำงานคร่ำหวอดใน Finance มาสัก ยี่สิบ ปีนะคะ ก็เห็นว่าทุกอย่างเนี่ยในเรื่องของการวางแผนการเงินเนี่ยคือมันการปักธงอะค่ะว่าอยากได้อะไร คือธงของเราคือเราอยากได้อะไร เช่น สมมติคุณจะมาลงทุนเนี่ยค่ะ คุณอยากได้อะไร อยากได้ผลตอบแทนถูกไหมคะ ผลตอบแทนที่อยากได้ หกเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่บอกว่าอยากได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฉันไม่ลงทุนในหุ้นเลย ซึ่งโจทย์เป็นไปไม่ได้
อือฮึ
เพราะว่าคุณไปลงที่ไหนคะ คุณไปลงพันธบัตรก็ได้สามกว่า แต่คุณลงในหุ้นเนี่ยมันได้เฉลี่ยประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ นั้นรับความเสี่ยงไม่ได้ นั้นเอ่อเราถามว่าในเรื่องเป้าหมายการเงินคือความฝันนะที่อยากจะไปถึง ฝันอะไรเขียนมาเลยค่ะ อยากได้อะไร
อืม
นะคะระยะเวลาเท่าไหร่อันนี้ชัดเจนค่ะแล้วหลังจากนั้นกลับมาดูตัวเองว่า <laughs> ฉันจะไปเป้าหมายตรงนั้นถึงไหม
อืม
นะคะอีกเคสหนึ่งที่เวลาเราไปออกเอ่อไปออกกำลังกายหรือไปฟิตเนสเนี่ยแน่นอนคุณอยากเป้าหมายคืออยากลดความอ้วนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างนี้ค่ะอ้วนน้ำหนักเจ็ดสิบห้าอยากลดมากเลย <laughs> อันดับแรกเอ๊ะแล้วฉันจะทำยังไงให้ลดได้ก็วัดโอ้โหมวลกล้ามเนื้อผลปรากฏว่ามวลกล้ามเนื้อแข็งแรงมากอย่างนี้เอาไงก็เอาไม่อยู่ถูกไหมคะ <laughs> ก็ต้องมาทุกวันคือต้องดูตัวเองก่อนว่าเอ้ยเรามีจุดอ่อนจุดบกพร่องยังไงเพื่อบรรลุเป้าภายในกี่เดือนคือน้ำหนักต้องลดภายในสามเดือนให้เหลือหกสิบห้ากิโลจะต้องยังไงไปทุกวันค่ะนั่นนั่นคือเป้าหมายที่เราวางไว้คือสรุปทุกทุกเรื่องนะคะ ลูกหมูมักจะพูดกับคุณที่มาให้คำปรึกษาว่าธงคุณคืออะไร อยากได้อะไร ระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วก็กลับไปดูปัญหาของตัวเองมันคืออะไรแล้วจะทำได้ไหมแล้วกลับไปแก้ปัญหานั้นๆโอเคไหมคะอันนี้ก็คือเรื่องของการวางแผนการเงินทั้งสิ้นทั้งปวงพี่แป๊ะมีอะไรเสริมไหมคะ
โยนมาคราวนี้ความเครียดเริ่มลงมาที่นี่แล้ว
คนสุดท้ายเลยด้วยนะ
คืออย่างนี้นะครับ ไม่รู้ถ้าใครเคยเห็นผมออกโทรทัศน์บ่อยๆเนี่ย อาจจะสังเกตว่าผมมีรอยสักตรงนี้ นะครับ
ไม่เกี่ยวอะไรไหมคะ
อ่าไม่ไม่ที่อยากจะบอกนี้คือไม่ได้ว่าเพราะว่ามันมันขลังหรืออะไรไม่เกี่ยวเลยคืออย่างนี้นะครับคือประมาณห้าปีที่แล้วเนี่ย ผมไป แปลบทความบทความหนึ่ง ก็คือเรื่องของห้าเรื่องที่คนใกล้ตายเสียดายไม่ได้ทำ ว่าทำไมเขา ชีวิตเขาตอนที่ใกล้ตายคือบทความนี้เขียนโดยพยาบาลที่เขาไปดูแลคนคนคนป่วยใกล้ตาย แล้วเขาไปถามคนป่วยใกล้ตายว่าเนี่ยถ้าเกิด ถามว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่คุณเสียดายที่คุณไม่ได้ทำ สรุปได้มาอยู่ห้าเรื่อง เรื่องที่ผมจำได้นั้นที่หนึ่งเลยก็คือว่า ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเอง
อืม
ไม่สามารถปฏิเสธ ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากจะทำหรือว่าไม่กล้าที่จะบอกความรู้สึกของตัวเองว่าเฮ้ยผมไม่ชอบอย่างนี้ นะครับเสร็จแล้วผมก็ผมอ่านบทความนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนแรกเชื่อไหมผมบอกพวกเราทุกคนเลยนะผมแปลเสร็จผมก็ลงหนังสือพิมพ์ปกติไม่ได้อินอะไรกับมันเลยเพราะหน้าที่เราก็คือเขียนบทความลงหนังสือพิมพ์อยู่แล้ว แต่วันนั้นเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนผมโทรศัพท์มาบอกว่าเนี่ยขอบคุณมากเลยนะ บทความนี้ช่วยเขาได้คิดได้ว่าเขาต้องทำอะไรกับชีวิตเขา เราก็งงอย่างเลยที่บทความไหนวะ คือตัวเองเขียนเราก็ไม่เคยไม่เคย
เขียนมาเยอะ
จำไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
รู้เรื่อง อ่าเสร็จแล้วเรามานั่งดูบทความเสร็จแล้วเขาพูดเสร็จปุ๊บว่าบทความนี้ที่เราเขียนอ่ะเราก็เอาบทความนี้มานั่งดู ดูเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มเก็ตเลยว่าเฮ้ยเออว่ะ ชีวิตเราเนี่ยไม่รู้นะทุกพวกเราเหมือนผมไหมชีวิตที่ผ่านมานะครับไม่ประสบความสำเร็จเลย เพราะทำตามใจคนอื่น
อืม
แล้วเราจะทำตามใจคนอื่นโดยที่คนอื่นเขาไม่ได้เคยบอกเรานะว่าเขาอยากให้เราทำอะไรนะเพียงแต่เราเวลาเราจะทำอะไรปุ๊บเราก็กลัวให้เดี๋ยวคนนี้มันด่าเราเดี๋ยวคนนี้มันอ่ามันอย่างเนี้ยเราจะคิดไปล่วงหน้าหมดเลยทุกเรื่องเลย
เกรงใจเกรงใจเขา
แต่ผมก็จะไม่กล้าทำอะไรนะตลอดชีวิตผมก็จะกลัวมาตลอด เสร็จมาถึงตรงสุดท้ายบอกให้ไม่เอาเว้ย ต้องเป็นนายชีวิตตัวเองแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ น่ารักมากเลย
ค่ะ
ชัดเจนทีเดียวนะคะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการตั้งเป้าหมายก็คือทุกคนมีความฝันนะคะ แล้วก็ความฝันนั้นจะเป็นจริงไม่ได้เลย ถ้ามันหยุดอยู่แค่ธงตรงนั้น แต่เราไม่หาสะพานที่จะเชื่อมไปถึงตรงนั้นได้ ด้วยตัวเราเองก็คือการลงมือทำ คำถามต่อมาก็คือแล้วในเรื่องของการเงินเองค่ะ คุณตุ้ยคะ เป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตของแต่ละคนเนี่ยต้องยอมรับว่าอาจจะแตกต่างกัน แต่เราเอาเป็นตัวกลางๆว่าที่ทุกคนควรจะมีไว้ในใจเนี่ย เป้าหมายของเขาคืออะไรอะคะ
ก็คำถามนี้นะครับอยากจะมองก่อนว่าในส่วนของโจทย์ต้องพูดถึงเรื่องโจทย์ละก็คือเรื่องเป้าหมายตัวนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
หลายๆครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเงิน
อืม
ต้องบอกก่อนหลายครั้งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินนะครับการใช้ชีวิตของเราเนี่ยบางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องของความชอบถูกไหมครับเป็นเรื่องของคนรอบข้างความสุขของคนรอบข้างนะครับนั้นผมสรุปอย่างหนึ่งก็คือจริงๆแล้วเราใช้ชีวิตทุกวันนี้ก็คือเพื่อจะสร้างความสุข
ค่ะ
เพียงแต่ว่านะครับโดยส่วนใหญ่แล้วความสุขเนี่ยมันต้องใช้เงินแค่นั้นเอง
อืม
ถูกไหมครับอันนี้เห็นด้วยไหม
<laughs> หรือเกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้
ความสุขส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยนะครับอยากให้ครอบครัวมีความสุข
ตกตกลงความสุขกับเงินใครมาก่อนกันอ่ะ
ค่ะ
เออผมว่าความสุขมาก่อน
เอามาก่อน
ใช่ครับแต่ถ้ามีเงิน
<laughs> ก็จะมีความสุข
ก็จะมีความสุขผมก็เลยงงๆอยู่นะครับ
<laughs> ไก่กับไข่นะคะ
ไก่กับไข่นะครับแต่ว่าอย่างไรคืออยากจะแชร์หนึ่งว่าอย่างหลายๆคนเวลาผมไปเจอเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตไม่ต้องการอะไรหรอกแค่อยากให้ครอบครัวมีความสุข
อืม
เราเห็นด้วยอย่างนั้นไหม รู้สึกไหมครับประเด็นคือเวลาครอบครัวมีความสุขเนี่ย อีกส่วนหนึ่งที่ผมจะเจอก็คือเวลาสามีภรรยาทะเลาะกัน
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่เรื่อง มีกิ๊ก
อืม <laughs>
นะครับก็จะเป็นเรื่องของเงิน
อืม
เงินไม่พอใช้งั้นมันก็เลยโยงเข้ามาได้ว่าจริงๆพอเราพูดถึงเป้าหมายมันก็เลยต้องมาพูดถึงเรื่องเป้าหมายทางการเงิน
อืม
นะครับแล้วเราถามว่าในในส่วนตัวผมเองผมมองว่าเราเป้าหมายอะไรที่สำคัญ
ค่ะ
นะครับ ผมอยากจะให้เรานึกภาพว่าเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก
อืมฮึ
เพียงแต่ว่ามีเป้าหมายอันนึงที่ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องเดินไปถึง
ก็คือ
ถ้าเขาไม่ตายไปซะก่อน
<laughs>
ก็คือเป้าหมายเกษียณอายุ
อือฮึ
ถูกไหมครับวันหนึ่งมันจะเป็นวันที่เราไม่สามารถทำงานได้แต่วันนั้นเรายังต้อง
ค่ะ ใช้เงิน
ใช้เงินอยู่นะครับยกเว้นนะครับตายไปก่อน
อืม
นะครับงั้นถ้าถึงวันนั้นขึ้นมาจริงเนี่ยทุกคนต้องถึงไม่ว่าเขาจะมีความชอบเขาจะเป็นคนชาติไหนไลฟ์สไตล์ยังไงผมก็เลยว่าจริงๆแล้วธงที่ผมส่วนมากจะใช้เป็นการตั้ง
อือฮึ
ในการเรื่องการวางแผนการเงินคือตั้งธงเรื่อง retirement ไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยธงตัวอื่นๆเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบที่จะแทรกเข้ามาในระหว่างทางวันนี้จนถึงวันที่เราเกษียณอายุ
เกษียณ อืม
นะครับส่วนธงอื่นๆหลังเกษียณอายุเราบวกเข้าไปในเรื่องของเป้าหมายเกษียณอายุไป
ค่ะ
นะครับผม
ไหมคะเป็นโจทย์สนุกสนุกค่ะ
แต่เป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะเอ่อนักวางแผนการเงินว่าถ้าเราหลังเกษียณเราจะใช้เงินน้อยลง เป็นไปได้ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยพอแรกๆเนี่ยไม่รู้เรื่องวางแผนการเงินธงเลยค่ะห้าหมื่น
อืม
พอสละตะเบ็ดเสร็จแล้วไปไม่ถึงจะลดเองตามอัตโนมัติ โอเคไหมคะ
เป็นไฟบังคับใช่ไหมคะ
โอเคไหมคะคือคือมันทำไม่ได้มันก็ต้องลดเองตามอัตโนมัติแล้วก็ค่อยๆประหยัดตัวเองแต่ถ้าทำได้เนี่ยเราบอกว่าเอ้ยเราไม่อยากให้ลดนะ
โอเค ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นความสุขไง
อืม
หลังเกษียณคุณจะลดทำไมวันนี้คุณก็เหนื่อยนิดนึงเนาะค่ะแต่ให้เรารู้ไว้ว่าเราจะต้องเหนื่อยเพื่อเงินห้าหมื่นนะคะอย่าไปลดมันนะคะ
แต่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงคือคนในวัยเกษียณเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งเป็นสามช่วง
จริงไหมคะพี่แปะ จ้ะ
นะครับช่วงที่หนึ่งเลยก็คือช่วงที่อยู่สักประมาณหกสิบถึงประมาณเจ็ดสิบห้าแถวๆนี้
ค่ะ
ช่วงที่สองก็คือประมาณเจ็ดสิบห้าถึงประมาณแปดสิบห้า ช่วงที่สามประมาณแปดสิบห้าถึงประมาณร้อยใกล้ๆร้อยนะครับ ในสามช่วงนี้เนี่ยถามว่าช่วงไหนใช้เงินเยอะสุด ทายทายทายมีรางวัลป่ะไม่เอ๊ะหนมหนมเหลือป่ะหนมเหลือป่ะ
มี โอ้โนโนขนมขนมเลยเหรอคะ เออน้ำเหลือค่ะเออ
อ่าน้ำเหลือน้ำเหลือใครใครตอบถูกให้น้ำหนึ่งขวดเลยฮะ
โอเค
อ่าในสามช่วงนี้
ว่า
ช่วงไหนใช้เงินเราเยอะสุด
มีอะไรบ้างนะคะคุณสาธิตอีกรอบ
ช่วงอายุประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบห้า
หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า
แล้วเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็แปดสิบห้าจนถึงแบบเก้าสิบอะไรแถวเนี้ย ช่วงไหนใช้เงินเยอะสุด
เอาหนึ่ง
ใครว่าหกสิบถึงเจ็ดสิบห้ายกมือค่ะ โอ้ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
โอ้ต้องถามแล้วล่ะอ่ายกยกก่อนนะยกก่อนนะเดี๋ยวขอขอพยายามจำหน้าหน่อยนึง
ยกก่อนอ่า เดี๋ยวน้ำไม่พอ
อ่าแล้วใครว่าช่วงเจ็ดสิบกว่าถึงแปดสิบกว่า
เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าค่ะ มีบางส่วนนะคะ
มามาด้านนี้เลยมันเหมือนแบ่งโซนเล่นกันไงไม่รู้เลยนะครับ
และแปดสิบห้าขึ้นไปใช้เงินเยอะสุดค่ะมีไหมคะ
อ่ะ
มีด้วยอ่าคละนะคะ
อ่า คำตอบ
คือ
ช่วงไอเนี้ยหกสิบถึงเจ็ดสิบห้าช่วงนี้ใช้เงินเยอะสุด
อ๋อถูกต้อง
เหตุผลเพราะอะไรวะเพราะช่วงนี้นะครับเอาง่ายๆคือ
ค่ะ
ตอนที่เราแก่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ท่านยังอยู่ป่ะ
อืม
อยู่ลูกเราเรียนจบป่ะ
ยัง
ยัง คือจะเห็นนะครับว่าหนึ่งตอนช่วงที่เราตกงานเนี่ยไม่ไม่ใช่ตกงานเด็ก
หยุดการทำงานค่ะ
หยุดการทำงาน ช่วงนั้นเนี่ยหนึ่งลำพังชีวิตตัวเราเองก็เอาตัวลำบากแล้ว
อือฮึ
แต่เรายังต้องเลี้ยงดูพ่อแม่แล้วเลี้ยงดูลูก คือเลี้ยงดูคนสามช่วงอายุเลย เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่คนเนี่ยจะใช้เงินเยอะที่สุดเลย และช่วงนี้ใช่ไหมครับว่าที่สิงคโปร์เนี่ยคนที่ฆ่าตัวตายเยอะที่สุดเลยนะคือคนช่วงนี้แหละ
อืม
เขาเรียกคนช่วงนี้ว่า sandwich generation
ค่ะ
คือเป็นคนที่อยู่ตรงกลางไงโดนข้างบนบีบข้างล่างบีบแล้วตัวเองไม่รู้จะเอาตัวรอดยังไงตอนหลังใช้วิธีง่ายๆเลยฆ่าตัวตาย
อือฮึ
อันนี้ไม่ใช่การวางแผนการเงินนะผิดนะวิธีนี้ผิดไม่แนะนำ
ค่ะ
นะครับช่วงที่สองที่ใช้เงินเยอะที่สุดเลยก็คือช่วง ปลายชีวิต
ก็คือแปดสิบห้าเป็นต้นไป
แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ แล้วตัวที่ใช้เยอะที่สุดตอนช่วงแปดสิบกว่าขึ้นไปเนี่ยตัวที่เยอะที่สุดเลยคือรักษาพยาบาล
อืมเรื่องสุขภาพ
สุภาพสถิติบอกมาเลยนะครับว่าในสองปีสุดท้ายของชีวิตคนเนี่ยใช้เงินค่ารักษาพยาบาลเนี่ย เป็น กี่เปอร์เซ็นต์ของชีวิต เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของค่าใช้จ่ายตลอดชีวิต
สองปีสุดท้ายของช่วงชีวิตที่ใช้เงินใช้เงิน
ในการหาหมอเนี่ยในการอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
ค่ารักษาพยาบาลเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ให้เราเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของค่ารักษาพยาบาลตลอดชีวิตเราเลย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
อ่าในหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เราตลอดชีวิตเราเราใช้เงินหาหมอเนี่ย
มี choice ไหมคะคุณสาธิต ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
อ้าว ห้าสิบ เดี๋ยวยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ห้าสิบถึงเจ็ดห้า
ค่ะ
เจ็ดห้าถึงร้อยอ้าว
ยี่สิบห้าถึงห้าสิบค่ะ
ใครว่ายี่สิบห้าถึงห้าสิบ ห้าสิบถึงเจ็ดห้า เจ็ดห้าถึงร้อย อ๋อมีมีคนคำตอบ
อืม คือ
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ก็ร้อยหนึ่ง
เกือบร้อย
เกือบร้อย
ค่ะ
เราลองคิดดูดิตอนสมัย ไม่รู้เกิดทันรุ่นผมป่ะไม่รู้
ไม่น่าทันค่ะ
คือไม่ค่อยกล้ายกตัวอย่างเลย
ขอโทษ
คือรุ่นผมยกตัวอย่างมันบะหมี่ชาละห้าสิบตังค์อ่ะ
โอ้โห
ตอนนี้บะหมี่ชาละห้าห้าสิบบาทอ่ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ใครใครทันบ้างบะหมี่ชาละห้าสิบตังค์
ใช่ ไม่ทันค่ะทันสามบาท
หาเพื่อน
ทันทันนะ
รีบเลย
มีราคานี้อยู่ด้วยเหรอครับพี่
มีเพื่อนเรามีเพื่อนแล้ว
มีเพื่อนมีเพื่อน
บะหมี่ชาละห้าสิบตังค์ข้าวแกงบาทเดียวอย่างเนี้ย
จ้ะ
นะครับ ไปหาหมอนะเต็มที่นะหลักร้อยสองร้อย หาหมอโรงพยาบาลนะหลักร้อยสองร้อย ตอนนี้เดินไปโรงพยาบาลนะแค่พยาบาลยกมือว่าเรายังจ่ายให้มันสามร้อยเลยอ่ะ อ้าวจริงป่ะมันจะมีค่าพยาบาลเราพยาบาลมันไม่ได้คุยกับเราเลยแค่ยกมือไหว้เราอย่างเดียวมันคิดสามร้อยบาทแล้ว
ค่ะ อืม
ค่าเหยียบย่ำ
ค่าเหยียบย่ำตรงนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปหาหมอนะครับไม่หมูหมาไม่ต่ำกว่าพัน
อืม
นะครับแล้วเราลองคิดดูถ้าเราไปอยู่พวก ไอ ซี ยู ไปแบบต่อสงต่อสายอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะ เยอะค่าใช้จ่ายเยอะมาก
เพราะฉะนั้นเผื่อไว้ด้วยเหมือนกัน
เผื่อไว้เยอะเลยตัวนี้
นั่นคือมุมมองประสบการณ์ที่สามท่านแชร์ให้ฟังนะคะแต่ก็มีคำถามอีกหลายประเด็นทีเดียวนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการวางแผนภาษีถ้าสิ่งที่เขาทำได้นะวันนี้เรื่องของการวางแผนภาษีคุณตุ้ยเองอยากจะแนะนำยังไงบ้างมีช่องทางวิธีการไหนที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าประหยัดภาษีให้เราได้ด้วยอะค่ะ
ก็ในส่วนของการวางแผนนะครับ ถ้าเราได้ฟังบ่อยๆเนี่ย เวลาวิทยากรพูดเนี่ยเขาก็บอกว่าเรื่องของภาษีมันจะแบ่งเป็นสามเลเวล
ค่ะ
นะครับ อันแรกก็คือหนีไปเลย
อุ้ย
หนีภาษี
หนีภาษีไปเลยนะครับ
<laughs> อ่าฮะ
อันที่สองก็เรียกว่าเป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยง
อืม
นะครับ หลีกเลี่ยงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงเขาว่าอยู่ใน grey grey
ค่ะ
เทาๆนะครับ คืออะไรครับ คือหาช่องว่าง
อืม
ที่กฎหมายไม่ได้กำหนด
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ใช้ช่องว่างอันนั้น
ค่ะ
นะครับ ในการที่จะ
จ่ายน้อยลง
จ่ายน้อยลงนะครับ นี่เขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงนะครับ ผิดไหม ก็
ไม่ผิด
แล้วแต่มุมมอง
ไม่ไม่ผิดกฎหมายแต่อาจจะผิดจริยธรรมหรือเปล่า
ประมาณนั้นนะครับ แต่แล้วแต่มุมมองของของผู้ประเมิน
ค่ะ
ส่วนอันสุดท้ายคือเรื่องของการวางแผนภาษีนะครับ ผมอาจจะขอพูดในเรื่องของสองประเด็นนี้คร่าวๆแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
ก็คือในแง่ของการวางแผนภาษีอันนี้ไม่ยากเลย
อืม
นะครับ คือเขามีช่องอะไรให้เราใช้ก็ใช้ ครับช่องที่คืออะไรครับ เรื่องของการลดหย่อน
ค่ะ
นะครับ ลดหย่อนใช้ให้ครบ นะครับ ครบนี่คือมีลูกก็ต้องบอกว่ามีลูกใช่ไหมครับพี่
อืม <laughs>